สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับก็ถึงคิวเจ้าตัว Hamilton Khaki นะครับ ก็ตัวนี้จะมีชื่อเล่นอย่างเฉพาะตัวมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่ากากีเมิร์ฟนะครับ ซึ่งตัวชื่อเล่นของเขาเนี่ยก็แน่นอนครับ ตัวนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูหนังมาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเรือนนี้เพื่อนๆจะไม่มีความอินเลย ส่วนถ้าใครที่ดูหนังมาแล้วเนี่ยก็รับรองว่าจะอินมาก และถ้าเกิดใครที่ชอบหนังด้วยนะ ผมบอกว่าเรือนนี้ตัดสินใจได้ง่ายมากเลยที่เราจะซื้อนะ ถ้าเราพูดถึงคอนเซปต์ตัวเรือนนาฬิการูปลักษณ์นาฬิกาเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นนาฬิกาดูแบบ clean clean สบายๆแทบไม่มีจุดเด่นอะไรเลยนะครับ แต่ในส่วนของรายละเอียดหรือว่าเนื้อเรื่องของเรือนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมันชนะใจคนดูแล้วก็ชนะใจแฟนๆแฮมิลตันหรือว่าชนะใจแฟนๆของคริสโตเฟอร์โนแลนมากๆ ใครที่ชอบดูหนังเนาะจากเรื่อง Interstellar นะครับ ซึ่งมันเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะยาวยาวมากๆเลยนะ แต่มันเข้มข้นทุกช็อตจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเรื่องของหนังนะครับ การทำเนื้อเรื่องที่แบบเป็นสไตล์ของโนแลนที่คนดูเนี่ยก็จะงงๆนะครับ ก็อย่างเรื่องล่าสุดเป็น Tenet เนาะ ตัวนี้ก็ต้องมาดูแล้วก็ต้องมาดูสรุป ต้องมาดูอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากเราดูจบ ซึ่งเรื่องนี้ก็คล้ายๆ แต่เรื่องนี้ก็อาจจะพอเข้าใจได้บ้างนะครับ เรื่องนี้มันจะ เป็นการเดินเรื่องผ่านตัวละครนะครับ ที่ชื่อว่าคูเปอร์แล้วก็มีลูกสาวชื่อว่าเมิร์ฟนะครับ เรื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่า คุณพ่อนะครับที่คูเปอร์เนี่ยก็เป็นนักบินอวกาศที่ต้องไปสำรวจดินแดนใหม่นะครับ ก็ทิ้งลูกสาวไว้ให้อยู่บนโลกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ พ่อก็จะส่งสัญญาณอะไรมาต่างๆ ที่ คือใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยผมอยากให้ไปดูก่อนนะ ผมจะไม่เล่านะครับ แต่บอกได้เลยว่า นาฬิกาเรือนนี้มี story ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะครับ ใครที่เป็นแฟนหนังเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าต้องรู้จักเรือนนี้ ส่วนถ้าใครไม่ได้เป็นแฟนของหนังเรื่องนี้นะ ผมบอกเลยจะไม่รู้จักเรือนนี้เลย แล้วก็จะไม่มีผ่านเข้ามาในในสายตาเลย ผมกล้ารับรองนะครับ เพราะว่าหน้าตาของเจ้าเรือนนี้มันเป็นดูนาฬิกาค่อนข้างที่จะออกแนววินเทจนะ แบบเข็มเป็นรูปแบบทรงโบสถ์ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ออกแนวแบบคลาสสิกอะนะครับ ออกวินเทจหน่อยๆนะครับ ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกหน้าตาเนี่ยก็เป็นนาฬิกากลมๆลักใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเอาจริงๆจุดเด่นของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียบๆนะครับ เรือนนี้มันเน้นเรื่อง story นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะ ไปลงลึกกันเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของตัวพิกัดตัวเรือนแล้วก็ขนาดตัวเรือนกันคร่าวๆตรงตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาไซส์ สี่สิบสอง นะครับ ว่าด้วยเรื่องไซส์ สี่สิบสอง ในนาฬิกาเดรสนะ ผมบอกเลยว่ามันจะดูโตไปนิดนึงสำหรับคนไทยนะครับ ตัวเรือนตัวนี้จะอยู่ไซส์ สี่สิบสอง นะครับ แต่ความหนาของเรือนนี้ถือว่าใช้ได้นะ หนาประมาณ สิบ สิบ นิ้ว อ่า สิบ มิลกว่าๆนะครับ จัดว่าเป็นนาฬิกาไซส์ค่อนข้างบางนะครับ มันจะดูลักษณะถ้าเราดูด้านข้างเนี่ย มันจะออกเพียวๆเลยนะครับ เพียวๆแล้วก็ lug ยาวๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ lug to lug อยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับ ตัวนี้เดินเครื่องด้วยเครื่องยอดนิยมของทางแฮมิลตันนะครับ ก็คือ เอช สิบ การสำรองพลังงานของเขาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ชั่วโมงสูงสุดนะครับ ถือว่าจัดว่าเป็นตัว base พื้นฐานของแฮมิลตันเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น made ธรรมดานะครับไม่ใช่เม็ดเกลียวแต่ก็สามารถขึ้นลานผ่านเม็ดได้นะครับหน้าตาของตัวนี้ออกแนวลุคเก่านะครับเป็นตัวหนังสือโชว์ทั้งหมดนะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับส่วนเข็มวินาทีเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเราจะเห็นตัว ตัวโคนตั้งแต่ครึ่งล่างลงมามันจะมี เหมือนเส้นสายอะไรบางอย่างที่เหมือนลงหลักหรือว่าเป็นตัวหนังสือเล็กๆตัวนี้จะเป็น detail ของหนังที่ทางคุณพ่อที่ชื่อว่าคูเปอร์เนี่ยส่งสัญญาณเป็นรหัสมอร์สจากมิติที่ห้ามานะครับก็อันนี้ถ้าใครไม่ยังไม่ได้ดูหนังเนี่ยผมว่ายังไม่อินแต่ถ้าเกิดใครที่ดูหนังมาเห็นอันนี้ปุ๊บจะรู้สึกว้าวแล้วก็เฮ้ยเจ๋งดีที่เขาทำ detail ในส่วนของเข็มวิมานะ อันนี้คือเด็ดจริงๆนะครับใครที่ชอบหนังผมว่านาฬิกาเรือนนี้อยู่ในสายตาแล้วก็ต้องต้องถูกใจมากๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในคอนเซปต์ของตัวหน้าตาแล้วก็ตัวเรือนนะครับ ในสิ่งที่สำคัญของจุดเด่นถ้าเกิดเรายังไม่ได้ดูหนังนะครับ จุดเด่นของเรือนนี้ก็คือตัวเรือนของเขานะครับที่ทำออกมาในลักษณะแนวออกด้านๆหมดเลยแต่ว่าเราจะมาเน้นตรงขอบตรงนี้นะครับเป็นลักษณะเงานะครับส่วนหน้า หน้าปัดเนี่ยจะออกเป็นสีดำพร้อมมาด้วยกับกระจก sapphire ที่เป็นโค้งทรงโค้งทรงโค้งนิดนึงนะครับตัวนี้ไม่ใช่ ซี เอ็น นะครับจะเป็นกระจกแบบอ่าไม่ใช่เลนนูนนะครับเป็นกระจกแบบโค้งแล้วก็เป็น sapphire ตัวนี้จะเป็น sapphire ที่ไม่เคลือบ เอ อาร์ coating มานะครับมันจะออกเป็นแนวแบบทางการทหารเป็น field watch แบบดิบๆหน่อยนะครับคล้ายๆเป็น look นาฬิกายุคเก่านะครับก็ใครที่ดูหนังมาจะอินกับกับเนื้อเรื่องมากๆแล้วก็จะรู้ว่าว่าทำไมเรือนเนี้ยมันถึงทำออกมาเป็นแนวแบบ sapphire แบบใสๆ clean ๆไม่ได้นะครับอันนี้คือบอกเลยว่าดีมากๆนะครับส่วนตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยก็คงไว้เป็นนาฬิกาทรงกลมนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ถ้าใครดูหนังมาเนี่ยผมว่าต้องชอบมากๆแน่แล้วก็ อินกับมันสุดๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูหนังมาเนี่ย อันนี้ผมแนะนำเลยอยากให้ไปดูจริงๆนะครับกับหนัง Interstellar นะครับก็หนังของเขาเรื่องนี้ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ล้ำสุดๆนะครับใครที่ยังไม่เคยดูอยากให้ไปดูเลยนะครับหนังสนุกมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะยาวก็เถอะ นะครับก็ถือว่าถือว่าหนังดีอะนะครับ อ่ะต่อมานะครับเราไปดูในส่วนของตัวฝาหลังกันบ้างฝาหลังตัวนี้จะเป็นการเดินเครื่องมา เอช สิบ การเปลือยเครื่องของแฮมิลตันก็ยังเห็นได้อยู่นะครับไม่ไม่เชิงแบบปิดทึบมาหมดตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับใครที่ชื่นชอบในเครื่องแบบ base เป็นพวกสองแปดทั้งหลายเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเครื่องประมาณนี้อยู่นะครับก็ใครที่เล่นมิโดอยู่พวกอ่า Caliber แปดสิบอะไรเนี้ยมันก็คือเครื่องตระกูลเดียวกันทั้งหมดนะครับ อะไรประมาณนี้คืออ่ามันก็เป็น base พื้นฐานของนาฬิกาสวิสทั่วไปนะครับถือว่าเปิดเครื่องมาค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็จะทำมาเป็นแบบฝาเกลียวนะครับอย่างสเปคก็กันน้ำที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับถ้าเราสังเกตดูตัวฝาหลังนะครับเราจะเห็นฝาหลังเนี่ยเขาก็จะเน้นงานออกแนวด้านทั้งหมดนะครับไม่ว่าเราจะมองมุมด้านข้างมุมไหนเนี่ยมันเราก็จะเห็นไม่เห็นความเงาเลยมันจะเป็นแบบลักษณะแบบขัดด้านทั้งหมด ซึ่งก็ออกแนวหยาบๆยุคเก่าดีนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันติดใจของผมนิดนึงก็คือในส่วนของหูลักนะครับหูลักของเขาเนี่ยทำออกมายาวนะครับเวลาเวลามันเวลาเราถืออยู่อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าหูลักเนี่ยมันจะแหลมๆหน่อยนะครับอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีความคมอยู่นะครับถ้าใครที่แบบอ่า หยิบไม่ระวังหรือว่าไม่ระวังในการใส่หรือว่าหยิบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะบาดมือได้เลยนะในตำแหน่งของหู lug คือมันคมเหมือนกันนะ ส่วนสายตัวนี้ก็จะใช้เบอร์ยี่สิบสองนะครับ ก็ตัวเรือนสี่สิบสองใช้สายเบอร์ยี่สิบสองนะครับ lug to lug อยู่ห้าสิบเอ็ดก็ถือว่าจัดจะว่าเป็นนาฬิกาไซส์ยุโรปนะคนไทยอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เพราะมันดูค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ผมลองเอามาทาบบนข้อแขนของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความใหญ่ค่อนข้างเยอะคนที่แนะนำที่ผมอยากแนะนำจริงๆใส่เรือนนี้แล้วสวยก็ต้องข้อแขนเกินเจ็ดนิ้วขึ้นไปนะครับจะใส่เจ้าตัว Hamilton Murph เนี่ยสวยนะครับ ก็หน้าตาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกเป็นแนวทางการทหารออกวินเทจนะครับพออยู่ในตอนกลางคืนเนี่ยแน่นอนครับพวกนาฬิกา field watch ต่างๆทรงประมาณนี้มันก็จะเห็นชัดอยู่ละในที่มืดนะใครที่ต้องการ Lumibrite หรือว่า Super Luminova นะครับ ที่ออกเป็นตัวหนังสือชัดเจนเนี่ยเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรือนที่ชัดมากๆในตอนกลางคืนเช่นเดียวกันนะครับ ในรายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆก็มองในที่มืดเห็นชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับใครที่แนะนำเรือนนี้นะผมบอกเลยว่าคนที่ชอบจริงๆก็คงจะเป็นแฟนของหนังเรื่องนี้นะครับบวกกับคนที่ชอบในตัวผู้กำกับนะครับเป็นแฟนตามทุกเรื่องโดยส่วนตัวผมเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมชอบแต่ว่าเรื่องที่ผมชอบที่สุดก็คืออ่า Batman Begins นะครับเรื่องนั้นจะเป็นตัวที่แบบโอ้โหแบบผมดูหลายรอบมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องต่างๆเนี่ยก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ คือเป็นสไตล์การกำกับของเขาอะนะครับ ผมว่ามันมันเป็นอะไรที่ที่เราควรจะไปตามเก็บทุกเรื่องเลยนะครับสำหรับคนคนนี้นะใครที่เป็นแฟนคนนี้ผมว่าเรือนเนี้ยต้องอยู่ในสายตาแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ผมฝากเจ้าตัว Hamilton Murph ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงคราวหน้าเนี่ยผมจะพาไปดูเจ้าตัว Cooper ด้วยนะครับ อ่ะยังไงก็ฝากติดตามคลิปแล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับมีอะไรก็เพื่อนๆสามารถสอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ผมบอสจากช่อง Wimol Tapae ฝากเจ้าตัว Murph ไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ